ต้องใช้ sigma F ส่วน M A
อ่ะข้อสิบหกนะครับดู อ่ะนักเรียนดูข้อสิบหกนะ เขาบอกลูกปืนมวลสองกรัมนะวิ่งเข้าไปในเนื้อไม้นะครับด้วยความเร็ว นะสามร้อย แสดงว่าตอนแรกเนี่ยมีพลังงานจลน์นะฮะเศษหนึ่งสอง เอ็ม วี square
ถ่ายไปกูก็ดูเองถ่ายทำไม
นะฮะ ข้อนี้ต้องระวังเรื่องหน่วยนิดนึงนะครับ เศษหนึ่งส่วนสอง m ก็คือสองกรัมนะฮะทำเป็นกิโลก็หารพันนะครับ ความเร็วก็คือสามร้อยยกกำลังสองนะฮะเวลานักเรียนเขียนสามร้อยเบิ้ลสองทีก็ได้จะได้ตัดได้ง่ายๆนะตัดศูนย์ไปสามตัว นะครับสองตัดสองแสดงว่าพลังงานตอนแรกเนี่ยมีอยู่เก้าสิบจูล เวลามันวิ่งเข้าไปในเนื้อไม้แล้วสุดท้ายมันทำไมมันหยุด แสดงว่าพลังงานภาวะสองเนี่ยไม่มี พลังงานตอนแรกมีแต่ตอนหลังไม่มีแสดงว่าระหว่างที่มันวิ่งมาเนี่ยมันมีแรงต้านเนื้อไม้เนี่ยไหมฮะ ทำให้พลังงานมันค่อยๆลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะใช้สูตรเลยนะ W เท่ากับ E สองลบ E หนึ่ง W ตัวนี้คือ ดับเบิลยู เอฟ เล็ก เท่ากับ E สองคือศูนย์ลบ E หนึ่งคือเก้าสิบก็จะได้ว่างานเนื่องจากแรงต้านเนื้อไม้เท่ากับเก้าสิบจูล ทันไหมครับ จากสมการ เสร็จแล้วเนี่ยไอแรงต้านเนื้อไม้ก็คือ แรงคูณด้วยระยะทางเท่ากับเก้าสิบจูล แรงเสียดทานคูณด้วยระยะคือห้าเซนนะฮะทำเป็นเมตรก็ห้าส่วนร้อย เท่ากับเก้าสิบเพราะฉะนั้นแรงเสียดทานข้อนี้ออกมาได้ หนึ่งพันแปดร้อย นิวตัน โอเคนะข้อสิบหกได้นะครับ อ้าวข้อสิบเจ็ด ข้อสิบเจ็ดเขาบอกว่าลูกปืนมวลสองกรัมนะฮะวิ่งด้วยความเร็วสี่ร้อย อ้าวดู นักเรียนหา พลังงานตอนแรกก่อนครับ อี หนึ่ง พลังงานหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี square นะครับ เศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี square เดี๋ยว เศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี square นะฮะ ก็จะได้หนึ่งส่วนสองมวลก็คือสองกรัมทำเป็นกิโลหารพัน ความเร็วสี่ร้อยนะฮะยกกำลังสอง คิดเลขครับเท่าไหร่แล้ว ช่วยคิดหน่อยช่วยคิดหน่อย ได้หนึ่งร้อยหกสิบจูลนะฮะหนึ่งร้อยหกสิบจูล แสดงว่าพลังงานจลน์ลูกปืนที่ออกมานะฮะหนึ่งร้อยหกสิบจูล คราวนี้พลังงานจลน์ลูกปืนเนี่ยมันมาจากใครอ่ะ อยู่ดีมีพลังงานจลน์ได้ไหมลูกปืน ไม่ได้มันก็คือเกิดจากการทำงานของเอ่อ เชื้อเพลิงหรือไกปืนที่มันมันเคาะแล้วทำให้เกิดการจุดระเบิดนะแต่เขามองว่า เป็นการทำงานของปืนนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นงานก็เท่ากับพลังงานจลน์ที่เพิ่มขึ้นก็คือหนึ่งร้อยหกสิบ
เอาไปใช้ตอน
นักเรียนก็ใช้เป็น F คูณด้วย S S ตัวนี้คือความยาวลำกล้องนะฮะ S ตัวนี้คือความยาวลำกล้อง เพราะฉะนั้นแรงเฉลี่ยตลอดลำกล้องนะฮะคูณด้วย ศูนย์จุดแปด เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบเพราะฉะนั้นแรงเฉลี่ยตอบเท่าไหร่ครับ แรงเฉลี่ยตอบสองร้อยนิวตัน
เขาถือเอาประธานรูป
ทันไหมฮะ S ตัวนี้คือความยาวของลำกล้องปืนนั่นเองนะฮะ นะก่อนที่ลูกปืนจะหลุดออกไปแล้วมีความเร็วสี่ร้อยนั่นเอง นะครับก็จะหาแรงเฉลี่ยได้ จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยมันเอ่อจะว่ามันเป็นแรงเฉลี่ยก็ ไม่ไม่ไม่ถูกต้องทีเดียวเพราะว่าจริงๆแล้วจังหวะที่มันเกิดแรงเนี่ยมันเกิดแค่จังหวะเดียวคือจังหวะที่จุดระเบิดนะฮะแล้วหลังจากนั้นมันก็จะวิ่งต่อไปเรื่อยๆแต่เขาถือว่า ลูกกระสุนปืนมันวิ่งอยู่ในลำกล้องเนี่ยให้หาค่าเฉลี่ยของแรงในช่วงนั้นนะครับ ต่อไปข้อสิบแปด ข้อสิบแปดดูครับ ข้อสิบแปดครับเขาบอกว่าตอนแรก อ้าวดูดู
กูเป็นโรคจิตเหรอถ่ายรูปตัวเอง
ตอนแรกสปริงเนี่ยยาวปกติเท่านี้ แล้วก็กดสปริงเข้าไป เป็นระยะทางเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเซน จากนั้นก็ปล่อยสปริงออกมาถามหาความเร็วที่แนวสมดุลก็คือแนวเดิม เอาละครับข้อนี้ใช้หลักอะไรครับ จะเห็นได้ว่าระหว่างภาวะหนึ่งมาภาวะสองมีแรงแรงเสียดทานมีไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้กฎอะไรเลย กฎทรงพลังงานภาวะหนึ่งอยู่ในรูปของพลังงานศักย์สปริง ภาวะสองอยู่ในรูปของพลังงานอะไร พลังงานจลน์อ้าวคิดเลข หนึ่งส่วนสองตัดหนึ่งส่วนสองนะ K ข้อนี้ได้หนึ่งร้อยสิบห้า X คือ ยี่สิบเซนทำเป็นเมตร ศูนย์จุดสอง มวลหนึ่งแล้วก็ความเร็วยกกำลังสองเพราะฉะนั้น V เดียวตอนนี้ออกมาแล้วครับรูท สี่จุดหก ก็ประมาณนะ สองจุดหนึ่งสี่ เมตร per sec นะครับ ได้ไหม ข้อสิบแปดนี่ใช้หลักอะไรครับนักเรียน ภาวะหนึ่งกับภาวะสองนี่พลังงานทำไมกันเท่ากันใช้กฎทรง พลังงานภาวะหนึ่งอยู่รูปพลังงานอะไร ภาวะหนึ่งพลังงานอะไรครับมีการหดตัวของสปริงพลังงานอะไรครับ พลังงานอะไรสปริงหดตัว จากสปริงส่วนภาวะสองนี่สปริงอยู่ในแนวสมดุลก็คือไม่มีการยืดหดของสปริงแต่เกิดความเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นภาวะสองอยู่รูปของพลังงานอะไร พลังงานจลน์นะอันนี้ก็ออกข้อสอบบ่อยนะไปดูดีๆต่อไปข้อสิบเก้าข้อนี้ดอกจันครับยาก เอาดู ข้อสิบเก้าดอกจันนะข้อนี้จะยากหน่อยนะครับ เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยมวล อยู่เหนือสปริงไปเท่าไหร่นะ สองเมตร จากนั้นมวลก็ตกลงมาทำให้สปริงยุบตัวลงไปเท่าไหร่ ยุบตัวลงไปเป็นระยะทาง x เขาถามว่า x เท่าไหร่ นึกภาพไหมครับ ตอนแรกวัตถุอยู่ที่ข้างบนแล้วปล่อยปล่อยเสร็จมันลงมาเนี่ยมันก็ดันสปริงลงถูกไหมถามว่าสปริงเนี่ยยุบตัวไปเท่าไหร่ แน่นอนครับข้อนี้ก็ใช้กฎอะไรอีกแล้ว ทรงพลังงานใช้ อี หนึ่ง เท่ากับ อี สอง อี หนึ่ง อยู่ในรูปของพลังงานศักย์ เอ็ม จี เอช อี สอง อยู่ในรูปของพลังงานศักย์สปริงเศษหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ square แทนค่า ข้อนี้เวลาแทนค่าต้องระวังดีๆอ่ะเริ่มเลย มวลเท่าไหร่ครับมวลสามสิบ เอ็ม จี เอ่อมวลสามกิโล เอ็ม จี สามสิบ H คือตรงไหนครับ H H สองเลยเปล่า ต้องเป็นสองบวกอะไร H คือระยะความแตกต่างของความสูงสองสภาวะคือตรงนี้ครับคือ H เพราะฉะนั้น H ข้อนี้คือ x บวกสอง เศษหนึ่งส่วนสอง k คือ หนึ่งร้อย แล้วก็ x square เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นได้ว่าสมการข้อนี้ จะได้ออกมาเป็น ห้าสิบ x กำลังสองเอานี่คูณนี่ย้ายข้างลบ สามสิบ x เอานี่คูณนี่ได้หกสิบย้ายมาลบหกสิบได้ศูนย์ เอาสิบหารตลอดก็เป็น ห้า x กำลังสองลบ สาม x ลบหก แน่นอนครับแยก factor ไม่ได้เมื่อแยก factor ไม่ได้นักเรียนต้องใช้สูตรมสามจำได้ไหมครับอ้าวสูตรว่าอะไรครับ จำสูตรได้ไหม ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ ลืมไปยังอ้าวเขียนให้ดู จำได้ไหมเอ่ย จำได้ไหมสูตรนี้จำได้ไหมมสามอ่ะ นะลบ b ก็คือสามบวกลบ square root b กำลังสองก็คือเก้าลบด้วยสี่คูณด้วยห้าคูณด้วยลบหก หารด้วย สอง เอ ก็คือสิบ เพราะฉะนั้นออกมาแล้ว x ได้สามบวก รูทหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าส่วนสิบ กับสามลบรูทหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าส่วนสิบตัวไหนไม่เอา ตัวไหนไม่เอา ลบเอาไม่เอา เอาไม่เอาลบ ไม่เอาเพราะ x ไปลบได้ป่ะข้อนี้ ไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่เอานะเมื่อไม่เอาก็จะเหลือคำตอบเดียวครับประมาณเท่าไหร่เอ่ย ประมาณ หนึ่งจุดสี่สาม เมตร นะคิดเลขออกมานะฮะได้ประมาณ หนึ่งจุดสี่สาม เมตร โอเคนะครับ ข้อนี้ไปดูให้ดีๆสมการมันจะวุ่นนิดนึงนะ สุดท้ายข้อยี่สิบ ข้อยี่สิบข้อนี้น่าสนใจเป็นงานในการเคลื่อนกล่องอ่ะลองอ่านโจทย์ดูสิ อ่ะข้อยี่สิบดู ข้อยี่สิบนะ เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยมีกล่องวางอยู่ที่พื้นกี่ใบครับ หกใบ ทันไหมฮะเสร็จแล้ว เขาบอกว่าเอากล่องเนี่ยมาทำไม มาวางซ้อนกัน หกใบมาวางซ้อนกันเอาล่ะครับคือจากรูปนี้เรียงกลับมาเป็นรูปนี้ถามว่า ทำงานเท่าไหร่ อ้าวทำยังไง ข้อนี้ดูให้ดีๆนะดูดูดู จริงๆแล้วเวลาทำข้อนี้เนี่ย นักเรียนทำได้สองวิธีคือนั่งหางานทีละกล่องทีละใบนะฮะ หางานในการเคลื่อนกล่องทีละใบนะครับแล้วมาบวกกันก็ได้ นะครับหรือนักเรียนจะคิดรวบยอดทีเดียวเลย ถ้าคิดรวบยอดทีเดียวเลยก็คือให้นักเรียนดูที่จุดศูนย์จุด ซี เอ็ม หรือ ซี จี ของวัตถุทั้งหมด นะ นี่ จุดศูนย์ถ่วงของทั้งหมดก็คืออยู่ตรงกึ่งกลางตรงนี้ เขาบอกตรงนี้สูงเท่าไหร่ กล่องใบหนึ่งสูงเท่าไหร่ฮะเร็วเร็วเร็ว ศูนย์จุดสี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เท่าไหร่ ศูนย์จุดสอง ทันไหมทันไหม อ้าวตรงนี้จุดสี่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 ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ทั้งหมด สองจุดสี่ เพราะฉะนั้นจุด ซี จี หรือ ซี เอ็ม อยู่ตรงกลางเนี่ยเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสอง นักเรียนดูว่า จุดศูนย์กลางมวลมันได้ยกตัวขึ้นแสดงว่าพลังงานศักย์มันทำไมขึ้น เพิ่มขึ้นไอพลังงานศักย์ที่เพิ่มขึ้นนี่เองเท่ากับงานที่เราทำมา ทำเพราะฉะนั้นงานที่เราทำเท่ากับพลังงานศักย์ที่เพิ่มขึ้น หรือเราจะมองว่า W เท่ากับ อี สอง ลบ อี หนึ่ง ก็ได้ อ้าวแทนค่า อี สอง ครับ เอ็ม จี เอช เท่าไหร่ H H เท่าไหร่ นี่ภาวะสอง นี่ภาวะสองนี่ภาวะหนึ่ง เพราะฉะนั้นภาวะสอง H หนึ่งจุดสอง ลบ เอ็ม จี เอช H ภาวะหนึ่งเท่าไหร่ฮะ H ภาวะหนึ่ง ศูนย์จุดสอง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเห็นเลยครับว่างานที่เราทำข้อนี้คือ เท่าไหร่ครับเร็ว กล่องใบละห้ากิโลหกใบเท่าไหร่กี่กิโล สามสิบคูณด้วย G อีกสิบเป็นสามร้อยจูลแสดงว่าข้อนี้เราทำงานทั้งหมดเท่าไหร่ครับสามร้อยจูลงงไหมฮะ งงไม่งง ใบหนึ่งห้ากิโลหกใบเท่าไหร่แล้ว สามสิบกิโลสามสิบกิโลคูณ G สิบ สามสิบคูณสิบ สามสิบคูณสิบ สามร้อยจูลนะตรงนี้ได้หนึ่งโอเคไหมสังเกตนะเราจะดูว่าจุด C เอ่อจุด ซี จี หรือจุด ซี เอ็ม เนี่ยมันมันเคลื่อนที่ต่างขึ้นไปกี่เมตรนะ ข้อไข่ครับพลังงานศักย์ที่เพิ่มขึ้นตอบ พลังงานศักย์ที่เพิ่มขึ้นตอบ สามร้อยจูลเท่ากันข้อคอควายกอไก่ขอไข่เท่ากันไหม เท่ากันเหตุผลที่เท่ากันเพราะอะไรครับ งานที่เราทำจะเท่ากับพลังงานศักย์ที่ ที่อะไร เพิ่มขึ้นเพราะข้อนี้พลังงานจลน์มีไหม ไม่มีมันมีผลต่อพลังงานศักย์อย่างเดียวเข้าใจเปล่านะก็คืองานที่ทำเท่ากับผลต่างของพลังงานที่เปลี่ยนแปลงไป นะครับ โอเคนะครับเอาละก็ครบยี่สิบข้อเรียบร้อยนะครับ